สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ บุญวิสุทธิ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมโทรออโต้เฮาส์นะครับแล้วก็กรรมการบริหารในบริษัทในเครือเมโทรกรุ๊ปนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์หลากหลายยี่ห้อนะครับวันนี้ผมดีใจมาก ๆ ที่ได้มา เป็น partner ร่วมกันกับบริษัทอินดีมนะครับแล้วก็อยากจะมามอบข่าวดีให้กับสมาชิกของอินดีมทุกๆท่าน วันนี้นะครับผมก็มีความยินดีที่อยากจะขออนุญาตมอบส่วนลดให้กับสมาชิกครอบครัวของอินดีมทุกๆท่านนะฮะแล้วนอกจากส่วนลดนี้แล้วนะฮะเรายังจะมีสิทธิพิเศษอีกมากมาย ที่เราจะมอบให้กับสมาชิกครอบครัวของอินดีมด้วย ก็ยังไงก็ตามติดตามข่าวสารได้ทางเครือข่ายของอินดีมนะฮะก็ต้องขออภัยนะฮะวันที่ 1 ที่จัดงาน launch วันนี้ผมไม่สามารถมาร่วมงานด้วยได้ เพราะว่าติดภารกิจอยู่ต่างประเทศยังไงก็ตามเราได้พบกันเร็วๆนี้แน่นอน ขอบคุณนะครับทุกคน